กันนะครับเย็นวันนี้ ห้าโมงเศษๆนะครับติดตามเจาะข่าวเด่นห้าโมงยี่สิบห้านาทีถ้าผมจำเวลาไม่ผิดนะฮะตอนเย็น ตอนสองเปิดใจแม่อุ้มบุญไปดูบางช่วงบางตอนและช่วงหน้ากลับมาครับ แล้วขั้นตอนกระบวนการมันเป็นยังไงเท่าที่หนูรู้และเล่าให้ฟังได้
ก็คือเขาแค่พาน้องไปตรวจดีเอ็นเออะค่ะแล้วก็ให้ไปสัมภาษณ์ที่หนึ่งอะค่ะ
สถานที่แห่งหนึ่ง
ใช่ค่ะสถานที่แห่งหนึ่งไปสัมภาษณ์ว่าเราเป็นแม่อุ้มบุญจริงนะแล้วเราก็เซ็นหนังสือค่ะซึ่งเป็นภาษาอังกฤษซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเออ นี่คือเรา ยกลูกให้เขาแล้วนะครอบครัวหนูไม่มีเจตนาจะเอาน้องออกมาแบบ เพื่อให้ได้เงินเยอะๆอย่างเงี้ยทุกวันนี้บางทีเจอแสแบบโหยเงินตั้งเยอะแยะไปไหนหมดที่อุ้มบุญมาแบบถ้าคนได้ฟังแบบเนี้ยค่ะรายการเนี้ยก็คงจะพอเข้าใจหนูบ้างว่าเงินมันไปไหนหมดมันไปอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เคยคิดเสียใจไหมกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เสียใจค่ะ แต่ไม่เคยโทษลูก
โทษใคร
โทษตัวเองค่ะ
ว่า
ถ้าเราไม่คิดทำน้องก็ไม่ต้องเป็นอย่างนี้ไม่ต้องมาลำบากคือสิ่งที่จะตอบแทนเขา ได้ก็คือต้องทำให้เขามีความสุขที่สุดอะค่ะเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดแต่ก็คง แบบได้แค่กำลังเราที่มีอะค่ะ